มันเป็นหน่วยบักแตงนี่ บักแตงคือบักโม่นี่ เห็นบ่ นี่มันเป็นหน่วยจั่งซี้พี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ น่ะ โอ้ หนูก็ตอนที่แรกหนูสิดึงถิ่มเบิดแล้วนะคะ นี่ เป็นหน่วยขึ้นมาเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยนะคะ สวัสดีค่ะ เต็มเต็มจอไปเลยนะคะ หน้าก็แบบใหญ่ๆ นะคะ ชีวิตเฮา เฮากำหนดเองพี่น้อง ในหัวข้อนี้นะคะ อันนี้คือเป็น เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ เป็นคำที่หนูใส่อยู่ใน YouTube หนูเนาะ ชีวิตเฮา เฮากำหนดเอง แล้วหนูสิเว้าถึงว่าเป็นหยังหนูคือเอาแคปชั่นนี้มาเป็นบรรทัดฐานของการทำ YouTube ของหนูนะคะ ชีวิตเฮา เฮากำหนดเอง หมายความว่า เอา แบตก็สิเบิดแล้วโทรศัพท์นะคะ เฮาอยากเฮ็ดอีหยังนี่ เฮาต้องตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดให้มันเต็มที่ เฮ็ดเองนี่แหละค่ะ บ่ต้องรอโชคชะตา บ่ต้องรอว่า เฮา มื้อหนึ่งเฮาสิมีเงินหลายๆ มื้อหนึ่งเฮาสิหยัง โดยที่เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงาน หรือว่าเฮาบ่ได้ไปหยังซี้ มันน้อยมากที่สิเกิดขึ้นกับเฮานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องตั้งใจ เฮาอยากเฮ็ดอิหยัง เฮาต้องมุ่งมั่นไปในสิ่งนั้นนะคะ อันนี้หนูก็มาเว้าตามความคิดของเจ้าของนะคะ พี่น้อง หนูก็ อันนี้ก็บ่ได้มาโฆษณาอิหยังดอกเด้อ แต่ว่าเบิ่งให้แหน่ จริงๆ อันนี้เว้าไปเขียนไปนำนะคะ เป็นการโฆษณาไปในตัว <laughs> YouTube เขาสิบ่ปลื้มนะคะ เขาบ่ปลื้ม แต่ว่าหนูก็บ่ได้เน้นอิหยังขนาดนั้นนะคะ กรณีของหนูก็คืออยากเว้าในเรื่องนี้ก็คือว่า อย่างเช่นหนูเฮ็ด YouTube นี่เนาะ ท้อแท้มากเลยเด้พี่น้อง ท้อแท้ค่ะ ท้อแท้ ท้อ แต่ว่าบ่ถอยนะคะ ท้อแท้ ขออนุญาตเขียนไปเว้าไปนะคะ ถึงสิบ่สบตานะคะ แต่ก็รู้ว่าค่ะ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็เลิฟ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  ขอบคุณหลายๆ นะคะ พยายามที่สิเป็นตัวเองให้มันมากที่สุดนะคะ บางคลิปหนูก็เว้าภาษาไทย บางคลิปหนูก็เว้าภาษาอังกฤษ กับลูก บางคลิปหนูก็เว้าภาษาอีสานนะคะ แล้วแต่อารมณ์แต่ละมื้อนะคะ พี่น้อง บ่แม่นไบโพลาร์เด้ แต่มันเป็นประมาณว่าค่ะเฮา มันฟีลของเฮาจั่งซี้นะ เฮาฟีลเฮาเป็นแบบใด เฮาก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ บ่มีการปรุงแต่งใดๆ นะคะ โอเค เว้าฮอดใดแล้ว เมาน้ำลายเจ้าของนะคะ เว้าไปทั่วแล้ว โอเค มันจับใจความบ่ได้นะคะ ชีวิตเฮา เฮากำหนดเองในที่นี้ก็คือว่า เฮาอยากให้มันไปในเส้นทางใดนี่ พรหมลิขิตมันขีดเขียนไว้ให้เฮาก็จริง แต่มันสิบ่เป็นไปโดยที่เฮาอยากให้มันเป็น ถ้าเฮาบ่กำหนดมันเองนะคะ อย่างเช่นว่าหนูไปเรียนนวด หนูไปเรียนนวด ถ้าหนูบ่ตั้งใจไปเรียนไปเล่าเรียนเอาภาษาเอาอิหยังของเขาจั่งซี้หนูก็สิบ่สามารถผ่านข้อสอบได้เด้พี่น้อง หนูก็สิบ่ผ่านไปได้แม่นบ่อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแม่นบ่ mobile home ที่คาร์ลอตเฮ็ดอยู่นี่งกๆอยู่นี่2อาทิตย์ที่แล้วที่หนูมาถ้าจำบ่ผิดนี่ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วที่หนูเฮ็ดคลิปลงไปว่าเขียนแล้วก็ป้ายไปปักแม่นบ่ณตอนนี้คาร์ลอตซื้ออยู่ประมาณ2-3หลังแล้วก็เพราะว่าผลจากที่พวกหนูนั่งเขียนป้ายแล้วเอาไปปัก อันนี้ก็เป็นแบบว่าเฮากำหนดเองให้มันเป็นไปในทางนี้นะคะ แล้วบัดนี้สำหรับการเฮ็ด YouTube ของหนูนี่ก็เป็นความท้อแท้เด้พี่น้องหนูเว้าง่ายๆว่าหนูท้อแท้มากๆเลยช่วงแรกๆน่ะท้อบ่มีผู้เบิ่งคนที่เบิ่งก็มีแต่ครอบครัวเจ้าของแหมมีแต่น้องมีแต่น้องสะใภ้มีแต่น้องจั่งซี้นะมีแต่อันพี่แต่น้องมีแต่หมู่รักจั่งซี้แหมบัดนี้นี่ถ้าเกิดว่าเราท้อแท้แล้วเราบ่เฮ็ดต่อจั่งซี้เราล้มเหลวล้มเหลวเราก็สิกลายเป็นบ่มีกำลังใจที่สิเฮ็ดเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องฮึบฮึบสู้อีกจั่งซี้นะหนูก็สิสู้ไปให้ถึงที่สุด การที่สิสร้างตัวตนของเจ้าของขึ้นมาในโลกออนไลน์ให้คนคนหนึ่งให้คนหลายๆคนที่เพิ่นได้รับรู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งใดนี่มันยากมากๆเลยเดะสำหรับคนที่แบบว่าโอ๊ยมันง่ายมันง่ายจั่งซี้อยากให้มาเฮ็ดเบิ่งนะคะ มันอาจสิง่ายสำหรับคุณแต่มันยากสำหรับสานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าหนูก็ตั้งใจเฮ็ดหยังเราก็ต้องตั้งใจ ตอนนี้หนูกำลังกำหนดให้มันเป็นไปในทิศทางที่หนูกำลังมักอยากให้มันเป็นไป ก็คือถ่ายในรูปแบบที่เราดำเนินชีวิตแต่ละมื้อแล้วก็บ่มีการปรุงแต่งใดๆบ่มีการแบบว่าธรรมชาติที่สุดนะคะ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนี้สิเฮ็ดประมาณคลิปประมาณนี้เลย แล้วก็เราคิดหยังได้เราก็เว้าจั่งซี้นะคะหนูสิถือเอา YouTube กับ Facebook วิดีโอนี่เป็นหมู่ของหนูสนิทของหนูอีกคนหนึ่งก็คือว่าแชร์เรื่องราวเว้านั่นนี่นั่นให้เพิ่นฟังนะคะเว้ากับกล้องเว้ากับโทรศัพท์เว้ากับคนในเฟซจั่งซี้นะคะให้มันเป็นการผ่อนคลายกับเจ้าของไปอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่สังคมน้อยนะคะอยู่อเมริกาจะบ่ค่อยคบคนมากมายนะคะ จะมีอยู่3-4คนที่คบนะคะ เพิ่นก็มีชีวิตไผมันเนาะหนูก็บ่ได้ไปยุ่งอิหยังกับผู้ใดจั่งซี้นะหนูก็เลยเอาสื่อออนไลน์ทางนี้เป็นการระบายเจ้าของ <laughs> ประมาณว่าเป็นการแบบว่าเคิ้นว่าหยังอะสนองตัณหาเจ้าของ <laughs> หาหมู่ทางนี้จั่งซี้นะแฮ่งเฒ่าไปแฮ่งบ่มีหมู่พี่น้อง นี่ก็เป็นการกำหนดชีวิตของหนูไปในทิศทางนี้นะคะ อันนี้หนูก็อยากแชร์ให้ฟังอยากเว้าให้ฟังนะคะบ่แม่นว่าอยู่ๆหนูอยากเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมาเลยจั่งซี้คอนเทนต์แต่ละอย่างที่เฮาสิเฮ็ดออกมาแล้วเฮาถ่ายออกมาย้านคนบ่มีคนเบิ่งอิหยังจั่งซี้มันเครียดเด้พี่น้องเอาต่อไปนี้หนูสิบ่เครียดหนูสิพยายามบ่เครียดเลยเพราะว่าหนูก็พยายามบอกเจ้าของเสมอว่าเฮ็ดไปถ้ามีคนมาติดตามถ้ามีคนมากดไลก์กดหยังนี่มันเป็นกำไร การลงทุนของเฮาก็คือเฮาได้เว้าเฮาได้อิหยังจั่งซี้ถ้าเกิดว่าได้ feedback กลับคืนมาผู้นั้นผู้นี้มักเฮาด้วยความรักอีหลีจั่งซี้ เพิ่นสิแชร์เพิ่นสิฮักเพิ่นสิไลก์เพิ่นสิหยังเฮานี่มันเป็น เอิ้นว่าหยังอะ มาจากใจเพิ่นเองโดยที่เฮาบ่ได้ไปยัดเยียด จั่งซี้นะต่อไปนี้หนูสิเฮ็ดจั่งซี้เลยคลิปต่อไปนี้เด้อถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็สิเฮ็ดสอนนวดแต่เฮ็ดสอนนวดก็สิเป็นไทยภาษาไทยแหน่ภาษาอีสานแหน่สลับกันไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเฮาอยากแบบเว้าอิหยังประมาณเป็นตัวเองนี่อยากเว้าภาษาอีสานมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สาวมาเว้าแล้วก็ ผู้ใดอยากให้ชีวิตเจ้าของเป็นไปในทิศทางใดเฮาต้องกำหนดมันเองโดยที่บ่มีข้อแม้นะคะ อย่าไปมีข้อแม้ว่าโอ๊ยเฮ็ดบ่ได้ดอก อันเป็นไปบ่ได้ดอกมันบ่มีอิหยังเป็นไปบ่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดถ้ามันเป็นไปบ่ได้อีหลีอย่างน้อยเฮาก็ได้ตั้งใจเฮ็ด นะคะ เออ ทั้งวัน อันนี้เร็ว มาขากล้วย อันนั้นเป็นเครือแม่บอกว่าเป็นเครือบักแตงกิ่งนะคะเกิดขึ้นเองโดยที่อาจจะเป็นนกคาบมาหรืออิหยังนะคะหรือว่านกมาขี้ใส่แถวนี้นะคะแล้วก็มีเครือบักแตงกิ่งเกิดขึ้นซึ่งมีหน่วยแล้วนะคะ เบิ่งสาวสิพาย่างไปเบิ่งนะคะมีหน่วยเรียบร้อยนะคะ บ่แม่นว่าเฮาเว้าไปเองนะคะมันเกิดหน่วยขึ้นมาแล้วนะคะ บ่อยากสิเว้านะคะ อย่างเช่น <laughs> มันคือเบิ่ง มันมีหน่วยแบบนี้แหมนี่แหม มันเป็นหน่วยบักแตงนี่บักแตงคือบักโม่นี่เห็นบ่ นี่มันเป็นหน่วยจั่งซี้พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ น่ะ เออหนูก็ตอนที่แรกหนูสิดึงทิ่มเบิดแล้วนะคะนี่ เป็นหน่วยขึ้นมาเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยนะคะ มันคล้ายๆกับบักโม่เด้หนูว่าแต่ว่ามันบ่แม่นใบต้นบักโม่หรือเปล่าเพราะนั่นมันเคี่ยบักโม่เด้นี่ นี่นะคะ ผู้ใดรู้นะคะแต่แม่บอกว่าเป็นบักแตงกิ่งนะคะหนูก็เลยบ่ดึงทิ่มนี่ก็ปล่อยให้ขึ้นแบบ ว่าธรรมชาติมากเลยนะคะตรงนั้นก็มี 3-4 หน่วยแล้วนะคะฝั่งข้างในนะคะ อันนี้เป็นกล่องพิซซ่านะคะเดี๋ยวดูว่าซื้อมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ซื้อมาก็จะมีอย่างนี้เขาก็จะมีอุณหภูมิให้เราบอกนะคะว่าอบอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่กี่นาทีนะคะ แล้วก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปหาเขียนป้ายนี่ก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะคะ เพราะว่าพญาสั่งงานไว้นะคะ เดี๋ยวลูกก็สิงอแงนะคะ ตอนนี้เงาะกำลัง เขากำลังพากันรีแลกซ์เบิ่งการ์ตูนเบิ่งหนังกันไปนะคะ เดี๋ยวลาขอไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณทุกแรงใจ มีความสุขหลายๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
No more hate. Just